สวัสดีครับทุกคนวันนี้ จะพามาดูเครื่อง พ่นฆ่าเชื้อโควิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องที่ เจ้านายซื้อมาให้นะครับเอาไว้พ่นสำหรับพ่นให้ลูกค้านะครับพ่นในรถลูกค้านะครับหลังจากที่ เราติดฟิล์มเสร็จน้ำยาของเรานะครับก็จะมีขวดอีกขวดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ จะเป็นขวดแบบนี้นะครับผมขวดน้ำยานะครับ น้ำยาสำหรับพ่นฆ่าเชื้อครับผม เวลาเราจะใช้นะครับเราก็จะมีขวดเปล่าอีกขวดหนึ่งนะครับ เวลาเราจะใช้เราก็เอาขวดนี้นะครับเอามาเทลงนะครับ เทลงไปนิดเดียวพอครับ ประมาณนี้ก็พอครับผมนิดเดียวพอครับ น้ำยาก็จะเสียบลงตรงนี้นะครับ เนี่ยครับผมตั้งไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่สายยางลงไปครับ แล้วทีนี้ก็เสียบปลั๊กครับผม เสียบปลั๊กเสร็จแล้วก็ เครื่องมันก็จะทำงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ปรับ น่าจะเป็นตัวเร่งน้ำยาบ้างครับ เดี๋ยวลองดูกันครับผม เดี๋ยวตอนนี้อุ่นเครื่องไว้ก่อนนะครับสักพักหนึ่งก่อนนะครับ
Okay.
ตอนนี้เครื่องก็กำลังทำงานนะครับผมได้ยินเสียงพัดลมมันดังนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆได้ยินไหมครับ เครื่องก็กำลังอุ่นเครื่องครับผมพัดลมกำลังดังอยู่ครับ ก็ตอนนี้เครื่องเราก็เริ่มอุ่นแล้วนะครับพอเครื่องเราอุ่นแล้วนะครับ ผมก็จะลองเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ แต่ปกติเสียบปลั๊กแล้วมันก็ทำงานเลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับนะครับ ผมก็จะเปิดขึ้นมานะครับ เปิดเลื่อนขึ้นมานะครับ มันจะเป็นระบบปิดอัตโนมัตินะครับทุกคนครับมันก็จะไหลคือเราหมุนขึ้นมาอย่างนี้นะครับเครื่องก็จะทำงานเลยครับ เห็นไหมครับ ควันก็จะดันออกครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แล้วส่วนตัวปิดตัวนี้นะครับมันก็จะทำงานมันจะค่อยๆไหลคืนนะครับ
มันยอดมาก
มันก็จะไหลคืนกลับมาเรื่อยๆนะครับมันจะปิดอัตโนมัตินะครับ
Okay.
เนี่ยตอนนี้ก็ตัดอัตโนมัติแล้วนะครับถ้าเราอยากให้มันพ่นนานๆนะครับเราก็ปรับขึ้นมานะครับเราก็จะปรับขีดตรงนี้นะครับให้มันขึ้นมาสูงๆนะครับ เนี่ยครับ ผมจะปรับมานิดนึงนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ทำงานครับนี่ครับผม มันก็จะตัดอัตโนมัตินะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นไอควันออกมาอย่างนี้นะครับ น้ำยาจะไม่เปลืองนะครับมันจะกินน้อยๆเองครับผม ก็จะเอาไว้พ่นในรถลูกค้านะครับ โอเคครับผมเพื่อนๆก็วันนี้มาทดลอง พ่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม สำหรับลูกค้าหรือเพื่อนๆ FC คนไหนนะครับ ที่อยากจะพ่นฆ่าเชื้อโควิดในรถนะครับผมก็ นำรถเข้ามาติดฟิล์มที่ร้านเราได้เลยนะครับผมมีบริการพ่นฟรีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้เราด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรก็เดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ